เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่เข้ามาถึงรอบ สิบหก ทีม นะฮะแล้วก็เป็นเกม ที่สำคัญแล้วก็ มีความหมาย นะครับเพราะว่าเราต้องเล่น ในบ้านก่อนซึ่งต้องการผลการแข่งขันที่ดีนะครับที่ก่อนที่จะไปเยือนเขาเพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เป็นเกมที่ เราต้องการผลการแข่งขันที่ เรียกว่าสามแต้มครับ
นั่นแหละครับคือเป้าหมายของสโมสรกิเลนผยองของเราในการเล่น เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกที่ เอส ซี จี Stadium นะครับซึ่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานได้กล่าวกับสื่อมวลชนไปในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับว่าโปรแกรมการแข่งขันที่เล่นในบ้านนัดแรกเราจำเป็นจะต้องกุมความได้เปรียบเหนือทีมคาวาซากิฟรอนทาเร่ให้ได้ก่อนนะครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับจะเปิด เอส ซี จี Stadium หรือ Thunderdome Stadium นะครับในโปรแกรม เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบทีมดังจาก เจ ลีก อย่างคาวาซากิฟรอนทาเร่นะครับซึ่งในรอบนี้จะทำการแข่งขันแบบเหย้าเยือนนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราได้เล่นในบ้านก่อนก่อนที่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมจะบุกไปเยือนคาวาซากิฟรอนทาเร่ที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับจำเป็นจะต้องกุมความได้เปรียบเอาไว้ให้ได้ก่อนนั่นเองซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าผลงานของสโมสรกิเลนผยองของเราในช่วง สามสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับสโมสรคาวาซากิฟรอนทาเร่ซึ่งสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสี่นัดรวดเลยนะครับที่สำคัญนัดล่าสุดในเจลีกนะครับพวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะทีมคาชิมะเอสเลอร์มาได้สามประตูต่อศูนย์ทีมร่วมสายสโมสรกิเลนผยองของเราในกลุ่ม E ที่ผ่านมานั่นเองนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าคาวาซากิฟรอนทาเร่ฟอร์มกำลังฮอตและก็ลงตัวมากๆเลยล่ะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับวิธีการเล่นของสโมสรกิเลนผยองของเราในถ้วยเอเชียก็จะแตกต่างออกไปจากการเล่นในไทยลีกที่ต้องการจะต้องบุกทุกทีมในไทยลีกนะครับเพื่อที่จะคว้าสามคะแนนก็อาจจะทำให้เกิดช่องโหว่ในการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ซึ่งในเกม เอ เอฟ ซี Champions League นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปและอาจจะสอดคล้องกับโปรแกรมที่ถี่และอาการล้าของนักเตะกิเลนผยองของเรานะครับ
ผมมองมาตรฐานของทีมจากญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็นคาชิมะเองฟรอนตาเล่เองไม่ว่าจะทีมกลางตารางหรือของญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าอยู่ในในระดับมาตรฐานเดียวกันซึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสูงระดับเอเชียอยู่แล้วนะอย่างความคาดหวังในการเล่นพวกนี้เรา อย่างที่รู้ว่า ผลการแข่งขันในบ้านเนี่ยมันต้องมันต้องชิงความได้เปรียบก่อนเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันพวกนี้เราก็พยายามที่ จะให้ออกมาเป็นผลการแข่งขันที่ดีก็คือว่าเราอยากได้สามแต้มนะหรือไม่งั้นเราก็ อาจจะหนึ่งแต้มแต่ว่าเราอยากได้มากกว่าก็คือชิงความได้เปรียบก็คือสามแต้ม
ซึ่งในงานแถลงข่าวช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ได้กล่าวว่าต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของนักเตะต่างชาติหลายต่อหลายคนเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นเซริโอ ซานโตส อีโฮ รวมไปถึงซิสโก้ คิมิเนสนะครับที่มีอาการเจ็บแต่เดิมตั้งแต่เกมที่พบกับบริสเบนใน เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้าถึงแม้ว่าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายต่อหลายคนนะครับ แต่โจทย์ในการเล่นที่ เอส ซี จี Stadium ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะต้องทำผลงานให้ได้ดีและกุมความได้เปรียบในเกมแรกเอาไว้ให้ได้ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E ที่ผ่านมานะครับสโมสรกิเลนผยองของเราเล่นในบ้านที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นศุภชลาศัยและ เอส ซี จี Stadium นั้นสามารถเก็บได้ เก้า คะแนนเต็มเลยละครับ ทีมเยือนไม่สามารถที่จะมาคว้าคะแนนกลับออกไปได้จากบ้านของเรานะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สโมสรกิเลนผยองของเราสามารถคว้าชัยชนะได้ในการเล่นในบ้านนั่นก็คือผู้เล่นคนที่ สิบสอง แฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับ ซึ่งณตอนนี้เท่าที่แอดเช็คจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ เหลือตั๋วเข้าชมไม่ถึง หนึ่งพัน ใบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในสถานการณ์ที่ทีมของเรามีอาการล้าและต้องการกำลังใจจากแฟนคลับกิเลนผยอง คาดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะได้รับกำลังใจแบบล้นหลามเลยละครับ
ผมผมมองว่า อ่าสิ่งที่ทำให้ให้นักเตะเมืองทอง มีแรงกระตุ้นเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนบอลที่เข้ามาช่วยกันเชียร์พวกเราครับผมซึ่ง ก็หวังว่าพรุ่งนี้ก็จะก็จะเข้ามาเต็มสนามเหมือนเดิมครับผมซึ่ง อ่าคือพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับผม
ซึ่งก็หวังว่าวันพรุ่งนี้นะครับ โชคจะเข้าข้างสโมสรกิเลนผยองของเราให้นักเตะมีพลังใจในการกลับมาคว้าผลการแข่งขันที่ดีเหนือทีมคาวาซากิฟรอนทาเร่ทีมดังจากเจลีกให้ได้นะครับ การเจอกับสโมสรจากเจลีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนๆนะฮะ มาตรฐานมักจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วละครับ ไม่ว่าจะเป็นคาชิมะเอสเลอร์หรือคาวาซากิฟรอนทาเร่ล้วนแล้วแต่เป็นโจทย์ที่ยากของสโมสรกิเลนผยองของเราทั้งนั้นต้องยอมรับละครับว่ามาตรฐานของฟุตบอลไทยลีกของเรายังเป็นรองมาตรฐานทีมจากเจลีกอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วแท็กติกวิธีการเล่นและระเบียบวินัยของนักเตะกิเลนผยองจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจในเกมวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือนะฮะพักผ่อนให้เพียงพอเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะมาใส่พลังช่วยนักเตะกิเลนผยองเต็ม เก้าสิบ นาทีกันนะครับมาดูกันนะครับว่าพลังของพวกเราจะสำเร็จผลหรือไม่นะฮะในวันที่นักเตะล้านักเตะอ่อนเพลียนะฮะเราจะส่งเสียงเชียร์เพื่อกระตุ้นให้พวกเขากลับมามีชัยให้ได้เราจะใช้เกมในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนจากผลงานที่ไม่ดีก่อนหน้านี้เพื่อกลับเข้าสู่เส้นทาง เอ เอฟ ซี Champions League และการป้องกันแชมป์ของสโมสรกิเลนผยองของเราในโปรแกรมไทยลีกให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับคนที่มีตั๋วอยู่แล้วในมือเจอกันที่ เอส ซี จี Stadium หรือ Thunderdome Stadium ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขอให้เราโชคดีมีชัยนักเตะกิเลนผยองพักผ่อนกันให้เพียงพอในค่ำคืนนี้นะฮะพรุ่งนี้จบ เก้าสิบ นาทีเราจะมีรอยยิ้มร่วมกันสู้ๆนะครับ